สวัสดีครับผมบีนะครับจากร้าน SaleBike Rama2นะครับผมวันนี้ขออนุญาตมาเปิดคลิปด้านนอกกันนิดนึงครับอากาศดีๆแบบนี้นะครับผมวันนี้จะพามาชมนะครับกับรถที่บอกได้เลยว่าถูกใจสายเดินทางกันแน่นอน กับเจ้าตัว Suzuki V-Strom 650 คันนี้นะครับตัวนี้รถเปลี่ยนโฉมเรียบร้อยนะครับเป็นโฉมใหม่นะครับผมมาพร้อมกับระบบ traction control ถึง 2 ระดับและสามารถเปิดและปิด traction control ได้นะครับผมตัวรถสีเดิมสวยใสทั้งคันพร้อมใช้งานสุดๆรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูในคลิปเต็มกันดีกว่าครับแต่ก่อนอื่นเช่นเคยนะผมฝากกด subscribe กดแชร์และกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันดีกว่าครับ
If we are one grain of sand in the middle of the ocean, can you try to understand how our touch can cause explosions? We're too great to be landed. We're too great to be standing.
They ain't never gonna stop us, stop us. Flying by them like choppers, choppers. Better took those risks, cold blood in my fists, we fire starters, starters. One out of a million will reach those heights. Always had a feeling that I won't deny that work. Never could toss. Look in my eyes, I'm on the rise, rise.
นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรีวิวตัวรถแบบเต็มๆกันบ้างดีกว่านะครับตัวรถนะครับผมสีเดิมสวยใสทั้งคันไร้ตำหนินะครับไม่มีตำหนิเลยสักจุดหนึ่งสภาพนี้เรียกว่าป้ายแดงกันเลยทีเดียวครับตัวรถจดทะเบียนปี 2018 นะครับถือว่าใหม่มากๆกันเลยทีเดียวเดี๋ยวดูหน้าปัดเรือนไมล์กันนิดนึงครับเลขไมล์ตัวนี้นะครับผมสำหรับรถทัวริงถือว่าวิ่งมาไม่เยอะเลยเลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ 27,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับตัวรถสวิตให้หมดพร้อมใช้งานแล้วนะครับเอาไปเรียกว่าออกทริปกันได้เลยเดี๋ยวเราดูในส่วนของตัวของแต่งกันบ้างดีกว่าครับว่าของแต่งที่ให้มามีอะไรมาบ้างนะครับเริ่มต้นในส่วนของตัวตุ๊กตาแฮนด์ครับที่เยื้องเข้ามาด้านในนะครับให้เราสามารถควบคุมรถได้ง่ายขึ้นไม่ต้องเอื้องเยื้องมือไปไกลนะครับไล่มาถัดอีกนิดนึงในส่วนของตัวการ์ดแฮนด์ครับตัวนี้เป็นการ์ดแฮนด์แต่งตรงรุ่นเช่นกันนะครับตัวนี้ไว้ป้องกันเวลาเราออกทริปนะครับผมหินอาจจะกระเด็นโดนมือนะครับก็ตัวนี้ค่อนข้างที่จะช่วยไปได้เยอะเลยในส่วนของตัวกระจกครับตัวนี้กระจกเราใส่เป็นตัวกระจกทรงกลมให้นะครับเพื่อเพิ่มความคล่องตัวในการขี่รถมากขึ้นนะครับผมแต่มองเห็นใช้งานได้จริง ถัดมาด้านหน้าครับในส่วนของตัวชิวหน้าครับตัวนี้เป็นชิวหน้าของ Hero นะครับสีดำ smoke นะครับมองเห็นได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับตัดลมนะครับกันลมปะทะตัวทำให้เราไม่เหนื่อยเวลาออกทริปไกลๆมาดูในส่วนของตัว crash bar บ้างดีกว่าครับตัวนี้ crash bar ให้แบบ full เลยนะครับทั้งชุดบนและล่างนะครับสังเกตดูจะมาตั้งแต่หัวนะครับไล่มาจนถึงแข้งเครื่องเลยนะครับทั้งดุทั้งป้องกันตัวรถเวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับผมตัวนี้ safe ไปได้เยอะเลยทีเดียวมาดูของแต่งอีกอย่างหนึ่งบ้างครับในส่วนของตัวอำนวยความสะดวกอีกตัวหนึ่งครับที่ติดเพิ่มเข้ามาก็จะเป็นตัวจับโทรศัพท์นะผมของ N Star นะครับตัวนี้เป็นแบบสูงครับสามารถปรับได้ซ้ายและขวาขึ้นสูงต่ำได้นะครับตัวนี้ใช้งานได้ค่อนข้างดีทีเดียว นาดูความพิเศษของอีกตัวนี้อีกหนึ่งอย่างครับ คือส่วนของกล่องหลังครับ ตัวนี้มาถึง 3 ใบเต็มๆนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกระแหลกตรงรุ่นเช่นกัน กล่องหลังน้ำหนักเบาครับ เป็นพลาสติกนะครับผม แต่ผมรับประกันว่าเวลาทำความเร็วสูงไม่มีร่อนแน่นอน ใช้งานได้ค่อนข้างดีทีเดียวทำให้คล่องตัวมากขึ้นนะครับ เวลาเราเจอรถติดๆนะครับ ไม่ต้องเสี่ยงอันตรายเวลาเจอปี๊บหนักๆ โอเค เดี๋ยวมาดูกล่องหลังกันบ้างดีกว่าครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดกล่องหลังและด้านข้างให้ดูกันดีกว่าครับ กล่องข้างตัวนี้นะครับ ผมเป็นฝาเปิดแบบด้านข้างนะครับ เนี่ยนะครับ วิธีเอากล่องออกก็ง่ายมากๆนะครับ ผมยังเปิดฝาขึ้นมาแล้วกดตัวนี้ออก ก็จะสามารถยกกล่องถอดออกมาได้แบบนี้เลยนะครับ กล่องเรียกว่าสะดวกมากๆกันเลยทีเดียว โอเค ในส่วนของกล่องหลังครับ ตัวนี้กล่องหลังก็ค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนกันนะครับ สามารถเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้เลยนะครับ บอกได้เลยว่าคุ้มใช้งานดีมากๆนะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับใครที่ชอบออกเดินทางนะ ผมหารถใช้งานอยู่ก็สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลย เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์ดีกว่าครับ พร้อม test ระบบ traction control ที่ติดมากับตัวรถ ที่บอกไว้ว่ามันมีถึง 2 ระดับด้วยกันนะครับ แล้ววิธีเปิดปิดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกันดีกว่าครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟังนะครับผมพร้อม test ระบบตัว traction control นะครับ แล้วสอนวิธีการเปิดปิด และการปรับระดับของ traction control กับเจ้าตัว V-Strom 650 คันนี้กันนะครับผมขออนุญาตเปิดกุญแจก่อนเลย โอเคครับ สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ จบครับชึ่งเดียวติดนะครับผม ตัวนี้ traction control นะครับ ยังปิดอยู่นะครับ off อยู่นะครับ วิธีเปิดนะครับ ให้มาที่ประกับด้านซ้ายฝั่งนี้นะครับ ผมกดคำว่า set ครับ ปึ๊บ กรอบของตัว traction control จะขึ้นมานะครับ ตัวนี้ ก็เราสามารถปรับได้เลย 1 2 นะครับผม ถ้าโอเคแล้วก็ให้กดเซตไปเหมือนเดิม ตัวกรอบจะหายไปครับผม ถ้าเมื่อเราจะปรับอีกกับปิด traction control นะครับผมให้กดไปเหมือนเดิมแล้วขึ้นมาที่ปิดครับ ตัวนี้ traction control ก็จะปิดเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูรอบคันกันนิดนึงดีกว่าครับ ตัวรถสีเดิมสวยนะครับผมไร้ตำหนิไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ พร้อมใช้สุดๆกันเลยทีเดียว เครื่องจบๆครับสวิตช์เรียบร้อยแล้ว crash bar ตัวนี้มาแบบ full นะครับ เต็มๆท่อเดิมเงียบๆครับผมเหมาะกับสายเดินทางมากๆครับ ตัวนี้ กล่องหลัง3ใบนะครับ เต็มๆครับ ตัวนี้พร้อมเดินทาง น้ำหนักเบานะครับ เป็นกล่องพลาสติกนะครับผมไม่ใช่ปี๊บเหล็กนะครับ ซอกแซกง่ายแน่นอน แสงจะน้อยนิดนึงนะครับ ผมขออภัยด้วยครับ crash bar นี่มาเต็มสองข้างเลยฟูๆกันเลยทีเดียวครับ สีสวยใสครับไร้ตำหนินะครับชิวหน้าแต่งนะครับ ผมทรงสูงนะครับ ตัดลมตัวนี้ ระบบไฟนี้ติดครบรอบคันนะครับ เราเช็คให้หมดแล้ว เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กับเสียงท่อกันนิดนึงครับผมขออนุญาตเบิ้ลเครื่องนะครับ จบครับเครื่องนิ่งเงียบๆครับ พร้อมใช้ทุกจุดระบบไฟติดครบอย่างที่แจ้งเลย โอเคนะครับผมสนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้เลยยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวรถนะผมวันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นมาแจ้งนะผมสำหรับท่านที่ออกรถกับทางร้านเราเซลไบนะผมของแถมที่ท่านจะได้รับนะผมมีดังนี้เลย อย่างที่เห็นครับผมหมวกกันน็อกฟรีๆนะครับผมแบบนี้1ใบครับผมสามารถเลือกลายเลือกไซส์ได้เลย อย่างที่2ครับโปรโมชั่นแถมน้ำมันเต็มถังครับออกรถจากเรานะครับผมแถมน้ำมันเต็มถังทุกคัน3ครับผม service รถนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คระบบให้ก่อนปล่อยรถทุกคันนะครับโอเค แล้วก็หมวกกันน็อกนะครับสำหรับท่านใดที่หมวกกันน็อกอยู่แล้วก็สามารถเลือกรับเป็นตัว stand ตั้งรถ service รถได้นะครับผมสำหรับอย่างวันนี้ก็ยังไงฝากร้านเซลไบไว้ด้วยนะครับผมร้านเรามีช่องทางการติดต่อก็ดังนี้เลยนะครับผมสนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้เลย ยังไงก็วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ